ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่การแข่งขันนะคะ Leg Trimming Fantasia นะคะ มหกรรมการแข่งขันเหลาขานะคะ โดย Slim Safe Special Formula ครั้งที่ 1 ปรบมือให้กับการแข่งขันของเราด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะเปิ้ลจะทำงานคนเดียวไม่ได้นะคะ ขอเชิญสาวสวยอีกท่านหนึ่งดีกว่านะคะ มาเป็นสักขีพยานแล้วก็ทำงานร่วมกันในการแข่งขันนะคะ มหกรรมเหลาขาครั้งที่1นะคะ โอกาสนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องโซบีโชติรสค่ะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้กลับมาดูปรากฏการณ์การ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียกว่าปรากฏการณ์เลยนะคะ
ใช
เพราะว่าโซ่บีเนี่ยเคยได้ร่วมทำรายการตอนนั้นก็คือลดบริเวณหน้าท้องแล้วทีนี้ได้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่1ชั่วโมงทำให้หน้าท้องเราแบบว่ากระชับ
หน้าท้อง ค่ะ เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะน้องโซบี
ใช่ แล้วครั้งนี้ก็ได้กลับมาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าภายใน1ชั่วโมงใครจะได้เหลาขาให้มันเร็วๆ
นะคะ เราจะมาหาแชมป์เหลาขาเร็วๆกันด้วยนะคะแต่ก่อนอื่น
ใช่แล้วค่ะค่ะ ก่อนอื่นในวันนี้นะคะที่มาของการจัดงานในวันนี้วัตถุประสงค์ทั้งหมดนะคะ รายละเอียดต่างๆจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้คิดค้นโลชั่นสูตร Slim Safe นะคะ ขึ้นมาบอกกล่าววัตถุประสงค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีจ้าเปิ้ลสวัสดีจ้าโซบี วัตถุประสงค์ของเราก็เพียงแต่ว่า สูตร Slim Safe เนี่ยเมื่อใช้ทาตรงไหนก็ลดตรงนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดมาช่วยเรานวด มันเสียเวลามันไม่ถูกหลักถูกกับอุปนิสัยของเรา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะชีวิตของเราคงจะไม่ไปร้านสปาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เราอาจจะนั่งอยู่ที่บ้านวันเสาร์อาทิตย์
นั่งดูทีวีนั่งว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นั่งดูทีวี ยกขาขึ้นมาแล้วก็นวดไปเรื่อยๆอ้าวหนังเรื่องหนึ่งจบ เอ๊ะขาหายไปตั้ง2 นิ้วอย่างเงี้ย มันน่าตื่นเต้นดีไหม
ค่ะ แต่ต้องนวดสองข้างนะคะอาจารย์เดี๋ยวลงไม่เท่ากัน
เอาเป็นว่านวดข้างเดียวก่อนดีไหม
ค่ะ
วันนี้นะคะเรามานวดกันข้างเดียวก่อน
นะไม่ใช่ให้ลองนวดข้างเดียวก่อนแล้วลองเดินดูว่าสองขาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนานขนาดไหน
อ๋อพิสูจน์ทีละข้างเลยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกเขาก็จะบอกโอเคไม่ไหวแล้วสองขาไอ้ข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งมันเล็กกว่าไอ้ข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องนวดอีกข้างหนึ่งทันที
<laughs> นวดอีกข้างหนึ่ง
ต้องจัดการให้เท่ากันนะคะ
ครับ
ใช่
วัตถุประสงค์ก็มีแค่นั้นนะครับก็คือว่าประสิทธิภาพมันชัดเจนอยู่แล้วผมว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันจำหน่ายไป27ประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีการนวดแข่งขันไปทั่วโลกนะครับก็เพียงแต่หลายๆคนก็บอกว่า ไม่ไหวอ่ะถ้าจะลดแบบไม่ต้องให้คนนวดเนี่ยมันไม่มีเวลาไปหรอกนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้มาแสดงให้เห็นเลยว่าทำเองได้เพียงทาพาเพรียวนะฮะนวดครั้งเดียวก็เพรียวทันใจให้ดูโอเคก็หมดหน้าที่ผมนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเปิ้ลแจ้งกติกาในการแข่งขันมหกรรมเหลาขาในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยว ครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีตอนบรรยายว่าเรื่องปัญหาโอเค
ได้ค่ะก็คือบรรยายประสิทธิภาพของโลชั่น Special Formula นะคะ Slim Safe เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าในงานอาจารย์พิเชษยังอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นคณะกรรมการในการดูแลการแข่งขันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เรามาทราบกติกาก่อนดีกว่านะคะว่าการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
Leg Trimming Fantasia เนี่ยมีกติกายังไงบ้างนะคะเนาะทุกคนจะมีไม้บรรทัดประจำ
ค่ะ
number ของแต่ละคนนะคะก็คือจะมีการกำหนดไว้2จุดนะคะสำหรับขาที่ไม่เหลาก็2จุดมีจุดบนแล้วก็จุดล่างนะคะแล้วก็
ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดเดียวกันทั้งสองข้างเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขาที่เหลานะคะก็จะมี mark ไว้เช่นเดียวกันก็คือ mark จุดเดิมของขาตำแหน่งเดียวกันนะคะก็คือจุดที่จุดบนกับจุดล่างแล้วก็จะเอาผลต่างนะคะจุดไหนมีส่วนต่างมากที่สุดนะคะแล้วเราก็จะได้แชมป์นะคะเหลาขาเร็วๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะก็คือจะใช้จุดที่ลงเยอะที่สุด
ว่าเปอร์เซ็นต์ ลงเยอะที่สุด
ของผู้แข่งขันท่านนั้น
วัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็
ค่ะ
มูลค่าของรางวัลนี้สุดยอดจริงๆนะคะต้องเสียงปรบมือให้อาจารย์
เมื่อกี้ยังแอบคุยกันเลยตื่นเต้น
นิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าส่งเสริมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของรูปร่างนะคะวันนี้เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะคะสำหรับแชมป์เหลาขาเร็วๆจะได้ของรางวัลอะไรบ้างคะน้องสบีเช็คของขวัญ
ค่ะ ค่ะก็จะได้รับ เช็คของขวัญมูลค่า 6,000 บาทนะคะแล้วก็
ค่ะ แล้วไม่เท่านี้
จะได้รับผลิตภัณฑ์นะคะไปใช้ดูแลตัวเองเป็นระยะเวลา3 เดือน
3 เดือน
นะคะโดยความถี่
สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหม มูลค่าเงินนะคะไปตีเป็นเงินนะคะสำหรับ24ขวด3 เดือนนี้นะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
38,400 บาท
โอ้
โอ้ อยากได้
อยากอ่ะเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยจุดนี้
เดี๋ยวเดือนหน้าสมัครดีกว่า
สมัครกันเลยนะคะ
นะคะเราจะมีการแข่งขันทุกเดือนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เปอร์เซ็นต์รองลงมานะคะรางวัลที่2มีผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Slim Safe Special Formula มอบให้นะคะ5ขวดค่ะ
โอ้
นะคะมูลค่านะคะ 8,000 บาทค่ะ นะคะแล้วก็
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ไม่น้อยไม่น้อยเลยค่ะบอกว่าเรียกว่าคุ้มจริงๆนะคะสำหรับรางวัลที่3ก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่เปิ้ล
ได้ผลิตภัณฑ์นะคะ Slim Safe Special Formula 3 ขวดค่ะ มูลค่านะคะ 4,800 บาท เป็นไงคะน้องสวี
ค่ะ ตื่นเต้นอยากอ้วนอยากอ้วนแล้วก็ต้องอยากได้ผลิตภัณฑ์ด้วย
อยากอ้วนขึ้นมาแล้ว อยากแข่งขันนะคะโอเคพูดอย่างนี้แล้วเขาอยากลุยแล้วอยากลงสนามแล้วตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเชิญนางแบบของเราเลยดีกว่า
นะคะ นางแบบของแต่ละท่านเลยนะคะหมายเลข1นะคะคุณชนิดาบุญทองค่ะเชิญเลยค่ะเดินมาเลยนะคะ
นั่งประจำที่หมายเลขของตัวเองได้เลยนะคะ
ค่ะหมายเลข 2นะคะคุณรุ่งนภาโถใสทองค่ะ หมายเลข3นะคะคุณชลธาศรีโคตรจันทร์ค่ะ หมายเลข4คุณสิริพรทะโทน หมายเลข5คุณพินพรมบุปผาค่ะ หมายเลข6คุณพัชราพรคุ้มอยู่ค่ะ หมายเลข7คุณจันเพนเจ้ากลดี หมายเลข8คุณรัชนีวังแก้ว และหมายเลข9คุณจิราพรบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะและต่อด้วยหมายเลข10นะคะ คุณพุทธชาติคำก้อนค่ะ หมายเลข11คุณกัญญารักษ์สุขเปรมจิตค่ะ หมายเลข12คุณณัฐินีจารุอเนกค่ะ หมายเลข13คุณลักษิกาชูสุวรรณค่ะ หมายเลข14คุณสุภาวดีชูเกลี้ยงค่ะ หมายเลข15คุณธนสรใจปลื้มค่ะ หมายเลข16คุณทัศนีลาดโลดค่ะ หมายเลข17คุณวิรันพัฒน์ละวิพัสลาฉัตรค่ะ และหมายเลขสุดท้ายค่ะ คุณบัวทองอำนวยโคกศรีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบทั้ง18ท่านค่ะ
ค่ะ
นางแบบพร้อมหรือยังคะขอเสียงนางแบบหน่อย
โอเคนะคะพร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันกองเชียร์พร้อมไหมคะ โอเคเริ่มนะคะ5 4 3 2 1
4 3 2 1สู้สู้
โอเคเริ่มได้ค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ไม่รู้จะมองคนไหนดีนะคะน้องโซบีค่ะ
ใช่ เพราะทุกคนแบบมุ่งมั่นมาก จะบอกว่าไม่ใช่แค่คนนางแบบที่นู่นนะ คนดูก็ชะเง้อแบบลุ้นกันใหญ่เลย ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วกับขาที่นวดไปค่ะ
ก็รู้สึกกระชับดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้หวังไว้แค่ไหนคะ
ก็หวังมั่งค่ะ
หวังมากไม่เอาอะไรมากแค่หวังมากใช่ไหมคะ
<laughs> หวังมั่งค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
จีนก็ไม่เอาอะไรมากเอาแค่รางวัลที่1พอค่ะ
เห็นตอนนวดนะครับ แล้วรู้สึกว่าลดครับ แล้ว ผมวันนี้ตั้งใจ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889